สวัสดีครับ เป็นเกมอะไรไม่แน่ใจ Data Defense น่าจะป้องกันเมืองไหม หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละ น่าจะอย่างนั้น โอเค ที่เมื่อกี้เหมือนผมเห็นกด อ้าว โอ้ยยิงได้ คือถ้าใครว่างแล้วก็คือมายิงเล่นตรงนี้ได้ อ่า อ่า สีดำโดนทีเดียวตายนะครับ สีเขียวก็ทีเดียว อันนี้มีโล่ ต้องยิงสองที ยิงป้อมเราไม่ได้นะ เฮ้ย เท่ อันนี้เท่เกิน คืออะไร อ้าว หายไปแล้ว อุ้ย ยิงเขาก็จุยเลย สีขาว ก็กระจุยชุดสีนี่ สีชมพูนี่ สีเหลือง สวยมาก โอเค ทำเพื่ออะไรไม่รู้ ไป ก็สตาร์ทเลย ไม่ต้องส่งต้องสอนหรอก ไม่น่ายาก เอ่อ ทำไง อ่า ต้อง ต้อง ตั้งป้อมเหรอ คือยังไง อ่ะ อ่า อ่า แล้วไงต่อ แล้วผมต้องทำไง กดเหรอ ไม่ใช่นี่ แล้ว แล้ว แล้วทำไง อ๋อ ยิงเกม เกมยิง โอเค เข้าใจ ไม่อยาก ไม่อยาก ตามไปหน้าบ่อเลย ตามไปหน้าบ่อ ไม่ให้ไปอ่ะ ไม่ให้ไปครับ อืม เราโหด เราโหด ผมโหดจัด นี่วางไปหน้าบ่อเลย อืม skip skip นี่ skip ไปเลย เยอะๆ ขอเยอะๆ ขอเยอะๆ ขอตึงๆ ขอเยอะๆ ขอตึงๆ นะครับ อ่า มีแค่ขายได้ขายเนาะ แต่ไม่มี เอ้า โอเค กดมาไปก็ไม่ดีสินะ โอเค ด่านแรกยังง่ายอยู่ แดงนี่เลือดเยอะอยู่นะ ซึ่งเราไม่มีของขาย โอ้ อันนี้น่าจะแรงใช้ได้เนาะ นี่ไว้ตรงนี้เลย อืม ไม่เอา เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ว่ะ นี่ไว้ตัวนี้ อืม ผมคิดว่าไว้ตัวนี้ดีแหละ อ่า บีบให้มันมาทางเดียว อัปเกรดได้ด้วย โอ้ คนน่าสนใจดีนะ อัปเกรดไปแล้ว อัปเกรดได้อีกด้วย ผมใช้สองป้อมก่อนดีกว่า อันดับแรก ขอพลังงานเพิ่มได้ไหม ไม่พอใช้ นี่ยิงยิงยิงหมดอะ เอาดิ เอาดิ อ๋อ โอ้โห หวาดเสียวเหมือนกันนะเนี่ย หวาดเสียวว่ามันจะหลุดไปได้ ไปเลยครับ สคริปต์ เดี๋ยวเราอัปเกรดต่อ เฮ้ย เกือบหลุดไปได้ เอาหลุดแล้ว ผมคาดการณ์ว่าแผนนี้อาจไม่ค่อย work เท่าไหร่ อืม เฮ้ย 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 ไอ้นี่มันตัวอะไรอ่ะ มันเป็นตัวโหดเกิน อ่า เราต้องตั้งใจแล้ว เลือดเราแดงแล้วเพื่อน โอเค โอเค ไหวอยู่ ไหวอยู่ อ่า สี่อันกำลังดี อืม ตึ๊ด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  ชอบอะระบบเกมไอ้คนนั้น เหมือนเราแบบทำโค้ดทำอะไรสักอย่างอยู่ เฮ้ย หลุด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  หลุดอีกแล้วเพื่อน มาผ่านหรอ เย่ ก็ ก็ถือว่าผ่านใช่ไหม ผ่านแบบงงๆ โอ้ อืม ถ้าปิดอย่างเงี้ย ไม่ออกมาวะ โอเค นี่ นี่เราก็ไว้อย่างนี้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ไว้อย่างนี้ดีกว่า อ่า พอเขาออกมาปุ๊บเรายิงได้เลย สวยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน สวยครับ อืม โอเค เราวางนี้ก่อน ปึ๊บ ห้าบาท ห้าบาท สองบาท ก็มันสวย ไป ลุย อ่า ให้กดทำไมไม่รู้ อ่า กด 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 อะไรก็กดทำไมก็ไม่รู้ กดเต็มที่ พร้อมลุยครับ นี่ แล้วก็วางสลับไปแบบนี้ เออ น่าสนใจ เอ๊ะ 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 มันจะผิดพลาดทางเทคนิคนะ ผมไม่ได้คาดหวังให้มันไปทางนั้น ค่อนข้างผิดแผนไปพอสมควร นี่อย่างไกล ตอนนี้ผมขาไปดีกว่า ผมอยากให้มันกลับมาอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม โอ้ เรียบร้อยเวลตัน มาเลยครับ อยากเจอครับ อ่า เวลตันมาแล้ว อัปเกรดไป เหลือสิบบาท เฮ้ย ไม่ถึงไอ้ตัวนั้นน่ะ อื้อหือ เหลืองเลย หน้าเหลืองไปหนึ่งที ตอนนี้เดี๋ยว damage แรงแล้ว เลเซอร์แรงแรง เลเซอร์แรงแรง แรงหน่อยเพื่อน เออ ผ่านไปเรียบร้อยครับ ก็ยังไม่ยากนะ ถึงแม้ดาวเราจะน้อย มากๆก็ตาม อืม น่าจะแรงเนาะ อืม โอเค เหมือนเดิมเราบีบ เราพยายามบีบให้มันขึ้นไปข้างบนเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันบีบ แต่ถ้าบีบอะ โอ้ มันจะไปข้างบนแฮะ ได้ โอ้ อย่างนี้เหรอ ไม่ได้แฮะ ไม่งั้นมันจะโดนบีบลงไปข้างล่าง ถ้างั้นเราต้องวางจากข้างล่างเลยนะเนี่ย ถ้าเราอยากบีบขึ้นไปข้างบน ข้างบนหมดอะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วเราก็บีบ บีบทางให้มาตรงกลาง ได้เงินเราหมดแล้ว น่าจะได้ประมาณนี้ ขอพลังงานหน่อยเพื่อน ขอพลังงานหน่อย ขอพลังงานหน่อย โน่ผ่าน พลังงาน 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 กดทำไมไม่รู้ น่าจะสองอันกำลังดี แล้วก็สีเขียวมาปิดตรงรูนี้ให้มันมาทางเดียว น่าจะใช้ได้ นี่ แล้วมันก็มาทางเดียว อ้อ ผมนี่มันอัจฉริยะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ นี่ ผมว่าเอาเป็นแถวเดียวดีกว่า มันไม่ได้ไกลเหมือนไอ้ของห้าบาท ไอ้สี่บาท ปึ๊บ เฮ้ย สีนี้มันบินได้ มันเดินบินข้ามมาเลย โอ้ no hit เราได้ สี่ดาวครั้งแรก ขนาดด่านแรกเรายังไม่ได้เลย เราไม่ได้ด่านด่านสี่ คือเราเริ่มตึงแล้วไง อืม ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างยากนะ อันดับแรกเราควรบีบ เราควรบีบให้มันไปทางเดียวกันก่อน อ่า อืม ค่อนข้างยากเลยแฮะ อ่ะ บีบไปแค่สองฝั่งเนี่ยแหละ เหลืองน่าจะแรงนะ สัมผัสได้ เป็น area damage ก็ ก็แรงแหละ มันก็ควรจะเป็นอย่างนั้น อืม โอ้ ไอตัวนี้มันตายแล้วแยกร่าง อ่า สีแดง เอ้ย ฟ้า ครับ ปิ้ว ปิ้ว โอเค วางมั่วแล้ว จังหวะนี้ สีเขียว สีเขียวเราไม่ได้วางเลย นี่ ต่อไปสีฟ้า อ่า สีแดงมีอันเดียวเอง อุ้ย ยิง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  โอ้โห เพื่อนไม่กันเลยอ่ะ โอ้ จบแล้ว มิตรภาพ นี่อยู่ไกลไป คายคายคาย ไปอยู่ใกล้ๆกัน แบบนี้ เออ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโคตรเยอะเลย ยากไป พอเราไม่ตั้งใจทำให้สีมันสวย มันก็เลยสู้ไม่ได้ แย่จริง <laughs> โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย วันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกัน เพราะว่าไม่ผ่าน มันยากไปละ เกินมันสมองของเรา เอาจริงเรายังไม่ได้เจอตัวดำตัวขาวเลยนะ เอ้ย แต่ตัวเขียวเนี่ยมันน่ารำคาญใช้ได้นะ มันตายแล้วมันแยกร่างออกมา ไม่น่ารำคาญดีจริง โอเคครับ เจอใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย อันนี้ด้วยบินได้